ตามเรื่องราวที่ต้องบอกว่าสะเทือนวงการผ้าเหลืองอีกแล้วนะคะล่าสุดเจ้าอาวาสของวัดไร่ขิงวัดดังเลยนะคะไปพบกับตำรวจสอบสวนกลางไปมอบตัวเพื่อต่อสู้คดีหลังถูกกล่าวหาว่าไปยักยอกไปอมเงินวัดมากกว่า300ล้านบาท
ครับ อืม โอ้โฮ
ปรากฏว่ามีข้อมูลจากชุดสืบสวนของตำรวจสอบสวนกลางที่แฝงตัวเข้าไปเป็นสายลับอยู่ในวัด8เดือน
ครับ
ไปพบเรื่องของการติดพนันนะคะไปพบเส้นทางการเงินระบุว่าเจ้าอาวาสคนนี้กล่าวหาว่ามีพฤติกรรมเป็นผีพนันเข้าสิงติดบาคาร่าออนไลน์ที่สำคัญคือนอกจากเงินวัดตัวเองมีการโยกเข้าบัญชีตัวเองก่อนนะ
อืม ครับ
แล้วเอาไปต่อให้หญิงสาวไปเล่นการพนัน
เออ ครับ
ที่สำคัญไปยืมเงินวัดอื่นด้วย
อื้อฮือ
อันนี้ย้ำว่าเป็นข้อมูลจากการสืบสวนของ CIB นะคะไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนี่เป็นภาพที่เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนะคะเจ้าคณะภาค
ครับ
14 พร้อมด้วยทนายความและคณะพระผู้ติดตามเดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีจรุลเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบิ๊กเต่ากลับมาอีกแล้วนะเพื่อเข้ามอบตัวคือทางเจ้าอาวาสบอกว่าต้องการมาแสดงความบริสุทธิ์ใจหลังทราบเรื่องว่ากำลังจะถูกดำเนินคดีในความผิดฐานทุจริตยักยอกเงินวัดจำนวน300ล้านบาทท่านทราบก่อนนะ
อืม ครับ
ทีนี้การมอบตัวของเจ้าอาวาสท่านนี้สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ของตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยไปรับเรื่องร้องเรียนนะคะว่าเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงและเป็นเจ้าคณะภาค 14 ด้วยถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมยักยอกเงินของวัดไปเล่นพนันออนไลน์จึงมีการจัดกำลังลงพื้นที่สืบสวนหาเบาะแส มีการส่งสายลับเข้าไปแฝงตัวอยู่ในวัดนานถึง8เดือน
อืม
จนกระทั่งชัดเจนว่ามีพฤติกรรมตามที่ถูกร้องเรียนจริงโดยจากแนวทางการสืบสวนของตำรวจสอบสวนกลางพบว่าแผนประทุษกรรมของเจ้าอาวาสเริ่มจากการให้คณะกรรมการวัดโอนเงินจากบัญชีของวัดคือแต่ละวัดเขาต้องมีบัญชีวัดไง
อืม ครับ
แล้วเอาไปยังบัญชีส่วนตัว
อา
แล้วโอนไปให้ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นนายหน้าเครือข่ายเว็บพนันนำไปโอนต่อเข้าบัญชีเว็บพนัน
อา
เพื่อเติมเครดิตสำหรับการใช้เล่นพนันออนไลน์จำพวกบาคาร่า
ก็คือเอาเงินวัดอะไปเล่นพนันออนไลน์นั่นแหละใช่ไหม
แต่ไม่โอนตรงคือพยายามจะทำให้มันมีเส้นเงินที่มันเลี่ยงตัวเอง
เออ เข้าบัญชีส่วนตัวก่อนอืม
ค่ะ ทีนี้จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของวัดไร่ขิงนะคะพบว่าเฉพาะปี 64 จนถึงปัจจุบันมียอดเงินจากบัญชีธนาคารของวัดถูกโอนไปบัญชีส่วนตัวของพระจำนวนหลายครั้งรวมกว่า300ล้านบาทจากการตรวจสอบเส้นเงินเพื่อสืบหาความเชื่อมโยงระหว่างบัญชีของพระท่านนี้กับบัญชีของเครือข่ายเว็บพนันก็พบว่ามีการโอนต่อไปและมียอดเงินที่ทั้งได้แล้วก็เสียจากการเล่นด้วย
อืม ครับ
หมุนเวียนรวมกันไม่ต่ำกว่า500ล้านบาท
อืม
นอกจากนี้ยังไปพบว่าหลังจากยอดเงินในบัญชีของธนาคารวัดไร่ขิงเนี่ยเริ่มมีน้อยลง
ครับ
เจ้าอาวาสใช้วิธีการไปยืมเงินจากพระผู้ใหญ่วัดอื่นที่สนิทกัน
โอ้
ไม่ได้เอามาเติมให้วัดนะ
อา
คือเติมก็จริงแต่โยกกลับมาเล่นพนันเหมือนเดิม
ครับ
โดยยอดเงินที่ยืมเนี่ยมีตั้งแต่หลักแสนบาทจนถึงหลักล้านบาทต่อครั้งค่ะ
ขณะที่ในส่วนของหญิงสาวนะครับที่บอกว่าเป็นนายหน้ารับแทงพนันจากเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับจากข้อมูลในการสืบสวนพบว่ามีส่วนสำคัญและเกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินวัดไร่ขิงนะครับเป็นอย่างมากเนื่องจากทำหน้าที่เปรียบเสมือนนายหน้าหรือตัวแทนเว็บพนันออนไลน์คอยรับเติมเงินมาแทงพนันจากเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงนะครับอีกทั้งจากการตรวจสอบเชิงลึกของเจ้าหน้าที่ยังพบว่าผู้หญิงคนนี้ถือเป็นฟันเฟืองเป็นกลไกสำคัญคนหนึ่งในแวดวงธุรกิจเว็บพนันออนไลน์คอยทำหน้าที่เป็นเจ้าของบัญชีธนาคารแล้วก็ดูแลเส้นทางการเงินให้กับเว็บพนันต่างๆนะครับแล้วก็ช่วงปลายปี 67 ที่ผ่านมาตัวผู้หญิงคนนี้เพิ่งจะถูกตำรวจกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีจับกุมดำเนินคดีหลังจากเข้าไปมีส่วนพัวพันกับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ที่มีชื่อว่า LA Galaxy 911 นะครับก่อนจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือประกันตัวออกมาสู้คดีสำหรับวัดไร่ขิงพระอารามหลวงนะครับถือเป็นวัดใหญ่เก่าแก่มีประวัติก่อตั้งอยู่คู่บ้านคู่เมืองเป็นศูนย์รวมยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านจังหวัดนครปฐมมาช้านานนะครับปัจจุบันเนี่ยถือเป็นหนึ่งสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเข้ามากราบไหว้สักการะขอพรอย่างเนืองแน่นสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ คือย้ำว่าทั้งหมดเป็นรายงานจากชุดสืบสวนที่เป็นข้อกล่าวหาซึ่งแน่นอนว่าท่านเจ้าอาวาสปฏิเสธนะคะ
อืม
ล่าสุดประมาณเที่ยงที่ผ่านมาคุณสมศักดิ์โตรักษาลูกศิษย์พระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงนะคะจังหวัดนครปฐมและเป็นเจ้าคณะภาค 14 ในฐานะที่ปรึกษาด้านกฎหมายเปิดเผยข้อมูลสั้นๆกับสื่อมวลชนบอกว่าวันนี้เจ้าอาวาสเนี่ยชวนให้ตัวเองมาในฐานะที่ปรึกษาทางกฎหมายแต่ข้อมูลเรื่องเส้นเงินรวมถึงบัญชีของวัดเอกสารที่นำมาชี้แจงหรือรายละเอียดต่างๆไม่สามารถที่จะบอกได้เพราะไม่ทราบเบื้องต้นตำรวจยังไม่มีการดำเนินการอะไรกับเจ้าอาวาสเดี๋ยวรอติดตามกัน
ครับ อืม
รวมถึงเดี๋ยวรอการแถลงข่าวของสอบสวนกลางด้วยค่ะ
ครับ